สวัสดีวันที่สองกุมภานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มละเหลืออีกสามนาทีนะครับ รู้สึกว่าจะมีข่าวช่วงสองทุ่มนะครับ ข่าวที่มีผลกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อาจจะทำให้ทองเนี่ยขึ้นลงแรงนะครับ อันนี้เกริ่นก่อนนะครับ แล้วก็ที่หายไปเนี่ยผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ จริงๆผมก็เทรดอยู่นะครับ แต่ผมมีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ไม่มีอารมณ์จะเทรดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็โดนลากอยู่นะครับ ไม้ที่ผมถือเนี่ยก็ยังเป็นไม้ฝั่งบายนะครับ เหตุผลที่ผมเป็นไม้ฝั่งบายเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ยที่ผมเคลียร์ออเดอร์ buy แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมตั้ง ที พี ไว้นะครับ ในสี่ไม้นี้นะครับ เพื่อจะปิดออเดอร์นะครับ หนึ่งแปดห้าสอง นะครับ แต่ปรากฏว่าโบรกเนี่ยไม่ปิดให้ผมนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเสียโอกาสนะครับ ในการวิเคราะห์และอีกอย่างหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วผมเปิดไม้ sell ลงมานะครับ แต่ผมก็ต้องปิดไปเพราะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้มันทำให้การควบคุมอารมณ์หรือว่าการวิเคราะห์ในการเทรดผมมันเสียนะครับ มันทำให้ผมก็เลยต้องเสียโอกาสในฝั่ง sell ด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องมาเล่นหน้า buy แทนนะครับ แต่พอเข้า buy ปุ๊บในจุดที่ราคาลงมาเคลียร์ follow buy นะครับ ราคาก็รูดมาสามวันเต็มๆนะครับ ทำให้ผมโดนลากไม้ buy นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงกับการเทรดนะครับ ที่โบรกเนี่ยไม่ปิดออเดอร์ให้เราในขณะที่ราคาเราชน ที พี ไปแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ spread เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าในวินาทีนั้นเนี่ยผมอ่ะผมเนี่ยทำคลิปไว้พอดีแต่ผมกะแบบว่าจะทำคลิปปิดปิดออเดอร์ฝั่ง buy ทั้งหมด เพื่อที่จะเทรดหน้า sell นะครับ แต่กลายเป็นว่าพอผมอัดคลิปในราคาที่จะชน ที พี ปุ๊บ ราคาเนี่ยดันราคาขึ้นไปนะครับ ทะลุ หนึ่งแปดห้าสอง ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ปิด ที พี มันทำให้ผมแบบเออไปเลย แล้วผมก็ตกใจว่า เอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น อะไรยังไง พอผมแจ้งกับโบรกไป สุดท้ายก็ได้คำตอบมาว่าเราจะทำการตรวจสอบให้ใช้เวลา สามถึงห้า วันทำการ ซึ่งแบบกลายเป็นว่า การเทรดของผมต้องชะงัก แล้วก็แล้วผมจะจัดการยังไงต่อกับออเดอร์เนี่ย ผมจะปิดมือ หรือว่าผมจะรอให้เขามาเคลียร์ออเดอร์ให้ผม แล้วก็ราคาก็ทุบลงมา ทุบลงมาเลย พอแตะหนึ่งแปดห้าสองปุ๊บ ทะลุไปนิดนึงก็ทุบลงมาเลย ผมก็ปล่อย คือช่วงนั้นก็ fail เลย พอ fail ปุ๊บเนี่ย ผมก็หยุดเทรด แล้วก็ปล่อยให้ออเดอร์มัน run ไป จนช่วงดึกของวันนั้นนะครับ ราคาก็ได้ดันขึ้นไปถึง หนึ่งแปดห้าสาม นะครับ ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ก็จบด้วยการ ที พี นะครับ แต่มันเป็นการ ที พี ที่เสียจังหวะไปแล้ว เพราะว่าผมแบบ ผมอยากจะเทรดหน้า sell แล้วไง พอผมปิดปุ๊บ ผมไม่มี buy ปุ๊บ ผมจะมาหา sell แล้ว ซึ่งผมหาไปแล้วด้วยนะครับ ดูราคานะครับ แต่ผมก็ปิดไปนะครับ เห็นปะในวันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกไม่ปลอดภัยกับโบรกนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังใช้ Exness อยู่นะครับ ผมก็ยอมรับตรงๆ แต่วันหนึ่งถ้าผมเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย ผมอาจจะมานั่งพิจารณาอีกทีนะครับ ว่าผมจะย้ายโบรกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคือข้อดีของมันก็มีครับ อย่างเดียวเลยคือการถอนนะครับ อย่างเช่นเนี่ย เงินที่ผมถอนไปเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ผมจับเวลาเลย กดส่งคำสั่งปุ๊บหนึ่งนาทีเงินเข้าบัญชีเลย คือแม่งเร็วมาก แต่แม่งก็เป็นข้อเดียว ข้อดีข้อเดียวจริงๆเลยกับโบรกนี้นะครับ ซึ่งแบบนอกนั้นมันคือมันอะไรของมึงอ่ะ เข้าใจปะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ก็ยังต้องอยู่กับมันอยู่ครับ เพราะว่าออเดอร์ผมก็ยังค้างอยู่ แล้วผมก็จะเริ่มเคลียร์ออก ตอนนี้ราคาเนี่ยโดนลากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะลากถึงขนาดนี้นะครับ ผมก็พยายามเข้าในจุดที่เออราคากลับมาเคลียร์ follow buy พอเคลียร์ปุ๊บ มันไม่ มันไม่ rebound กลับเว้ย มันลงมาเคลียร์ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ย มันลงมาเคลียร์ทั้งหมดเลย จนสุดท้ายราคาถึงจะสร้างจุดกลับตัวจริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องเก็บไม้ล่างนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะทำกำไรแล้วก็พยายามเคลียร์ไม้บนนี้ออกนะครับ แล้วถ้าราคาเนี่ยไม่ขึ้นไปชนแนวต้านนี้นะครับ หนึ่งแปดสามเจ็ด หรือว่า หนึ่งแปดสี่เจ็ด เนี่ย คือโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมจะหา sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาที่กลับขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปเพื่อเคลียร์ follow sell นะครับ ในการลงมานี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากเตือนกับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ Exness ก็ ก็ต้องดูดีๆนะครับ เอาจริงๆแล้วราคาหนึ่ง หนึ่งแปดห้าสองที่ผมตั้งเนี่ย ผมก็ไปถามในกลุ่มนะครับว่า เอ้ย ผมตั้งราคานี้ มีใครตั้งราคานี้เหมือนผมไหม แล้วก็ ชน ที พี ไหม ก็สรุปว่าก็มีคน ตั้งราคาเดียวกัน แล้ว แล้วเขาก็ ที พี นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันเลยทำให้ ออเดอร์ผมเนี่ยไม่ปิด คำสั่งที่ผมส่งไปเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ไม่ส่งให้ตลาด ตลาดก็เลยไม่ปิดออเดอร์ให้ผม หรือว่าอะไรประมาณนี้แน่ๆครับ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Exness ควรจะแก้ปัญหานะครับ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่งั้นลูกค้าคุณก็ ก็จะแย่นะครับ ถ้าถามว่าถ้าจะยุติณชั่วโมงนี้เลยก็คือยังกำไรอยู่นะครับ Equity ตอนนี้ก็คือ ห้าพันสามร้อย ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ balance ก็ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ จริงๆ Equity ผมเนี่ยขึ้นไปแตะ หกพัน ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ แต่ก็ ก็ต้องกลับลงมาใหม่ เพราะว่า ความเฮงซวยของโบรกนะครับ ที่แบบ มาทำให้จังหวะการเทรดของผมมันเสียไปหมดเลยนะครับ ไม่งั้นผมก็คงได้ปิดไม้ buy ทั้งหมด แล้วก็เปิดไม้ sell ลงมานะครับ ก็เลยทำให้ผม ขี้เกียจทำคลิปนะครับ เอาจริงๆเมื่อวานนะครับ ราคากรุ๊ปนี้ก็กลับมากำไรแล้วนะครับ จริงๆผมก็จะชั่งใจอยู่ว่าผมจะปิดไม่ปิด แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเอาว่าทนมาได้ขนาดนี้ไม่ปิดดีกว่า พอไม่ปิดปุ๊บราคาลงมาเฉยเลยนะครับ จริงๆแล้วอยากจะให้มันขึ้นมาชนต้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต้านนี้ แล้วก็ต้านนี้นะครับ ถึงจะมีโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้ก็ มัน มันเป็นช่วงของหลายๆข่าวนะครับ อย่างเช่นตลาดแบบนี้ สุดท้ายแล้วก็ ก็ต้องดูหลังนอนฟาร์มนะครับ เพราะว่า คนจะเทรดหรือคนจะ จะชัดเจนในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ย บางทีอาทิตย์ก่อน ก่อนที่จะเข้าข่าวสำคัญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ตลาดมันเนืองๆ มัน เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้น ซึ่งมันแบบ มันก็หาทิศทางที่ชัดเจนไม่ค่อยได้นะครับ มันก็กลายเป็นว่า ตอนเนี้ยคือ ข่าวที่ตลาดรอเนี่ยอาจจะเป็น non-farm แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว non-farm สมัยนี้ก็ ไม่ได้ทำให้ราคาวิ่งมากมายนะครับ แต่มันจะชัดเจนต่อเมื่อ ทุกข่าวหมดอะทุกข่าวหมดแล้วอะหมดแล้วปุ๊บเนี่ยมัน มันมันจะไปทันที ไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง แต่แบบ แต่ถ้าตลาดยังรอข่าวอยู่ รอข่าวนั้น รอข่าวนู้น รอข่าวนี้อยู่เนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ยครับ พอขึ้นไปได้เหมือนจะขึ้น แล้วก็ก็ลงมาใหม่ มันจะลงก็ขึ้นไปใหม่ มันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ หวังว่าการแก้พอร์ตครั้งนี้จะจะกลับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือความหวังเดียวเลยก็คือราคาตั้งแต่ หนึ่งแปดสามศูนย์ ลงมาเนี่ยมีสะสม sell นะครับ ดังนั้นการที่ราคาจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อจะไปเคลียร์ follow sell นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ